สวัสดีค่ะ ผู้ปรารถนาความสงบสุขทุกท่าน วันนี้ยายบุญจะมาพูดธรรมชาติของขันธ์ห้า ธรรมชาติของขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็คือร่างกายและจิตใจของเรานี่แหละนะคะ อันเป็นตัวเกิดทุกข์เกิดสุขเกิดทุกข์ อันเป็นตัวทำให้เราเกิดปัญหา มันเกิดอะไรขึ้น เราต้องมารู้ธรรมชาติของร่างกายและจิตใจของเรานะคะ คำว่าธรรมชาติก็คือ มันเป็นแบบนี้แหละค่ะ ทุกคนมันมีทุกคนมันเป็นเหมือนกัน หนึ่งละร่างกายนี่ทุกคนก็มีใช่ไหมคะ ทุกคนก็มีร่างกาย แล้วก็มีหูตาจมูกลิ้นผิวกายเพื่อที่จะรับ สัมผัสต่างๆเข้ามา จิตทำหน้าที่รู้นะคะ เมื่อร่างกายรับมาแล้ว จิตก็มีหน้าที่รู้ ซึ่งทุกๆคนก็มีเหมือนกัน มีร่างกายมีหูตาจมูกลิ้นผิวกายเหมือนกัน แล้วก็รับสิ่งภายนอกเข้ามาเหมือนกัน แล้วจิตของทุกคนก็ทำหน้าที่รู้ นะ มีหน้าที่รู้ เมื่อรู้แล้วก็มีอาการประกอบจิต ก็คือความรู้สึก ความนึกได้คือความจำ นะคะ แล้วก็ความคิด จำมาคิดให้ทุกข์ให้สุขนะคะ จำ แล้วก็เอามาคิดให้เป็นทุกข์ให้เป็นสุข นี่คือธรรมชาติทุกคนก็เป็นแบบนี้แหละ นะคะเป็นเหมือนกันเลยแต่เรื่องที่จะเป็นแต่เรื่องที่จะมาสัมผัส มาให้รับนั้นแตกต่างกันไปนะคะทีนี้ แตกต่างกันไป คนอยู่ขั้วโลกเหนือก็รับขั้วโลกเหนือคนอยู่ขั้วโลกใต้ก็รับขั้วโลกใต้คนอยู่ประเทศไทยก็รับประเทศไทย ทุกคนรับไม่เหมือนกันแม้จะนั่งอยู่ข้างๆกันก็รับไม่เหมือนกันอยู่ในครอบครัวเดียวกันก็รับไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็รู้ไม่เหมือนกันจำไม่เหมือนกันคิดไม่เหมือนกัน นะคะรู้สึกไม่เหมือนกัน ในเรื่องเดียวกันคนหนึ่งอาจจะรู้สึกดีคนหนึ่งอาจจะรู้สึกไม่ดี นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวปัญหามันจึงเกิดขึ้น กับความต่างกันนี่แหละ นะคะ ถ้ารู้ว่าโอต่างคนต่างคิดต่างคนต่างรู้ต่างคนต่างจำต่างคนต่างรู้สึกยอมรับซึ่งกันและกันมันจะไม่เกิดปัญหาค่ะ แต่เนื่องจากมนุษย์ของเราเน่ะเป็นสัตว์สังคมมีคุณพ่อมีคุณแม่ออกลูกมา ก็อยากจะให้เหมือนกันล่ะทีนี้ คุณพ่อคุณแม่ก็อยากให้เหมือนลูกคุณพ่อก็อยากให้คุณสามีคุณพ่อก็อยากให้คุณภรรยาเหมือนกันกับตัวเองคิดมันก็เลยวุ่นวายไปหมดเลยนะคะ เมื่อการไม่ยอมรับความจริงซึ่งกันและกัน การไม่รู้ธรรมชาติของกันและกัน อาจจะรู้โดยผิวเผิน แต่ไม่เห็นนะคะ ในความเป็นจริงแล้วเราอาจจะรู้ รู้หมดเลยมันเป็นเรื่องง่ายๆพูดกันง่ายๆยายพูดมาถึงนี้ทุกคนอาจจะเข้าใจอาจจะรู้ นะรู้ภาษาที่ยายพูดเพราะนอกจากขันธ์ห้าแล้วมันยังมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวเชื่อมที่เป็นตัวสำคัญก็คือ สมมุติภาษาสมมุติที่เอามาพูดกันนี่แหละค่ะ นะ ภาษาสมมุติเอามาพูดกันนี่ก็ไปคนละเรื่องคนละราว โดยเฉพาะภาษาสมมุติที่ แทนความรู้สึกนึกคิด ตามที่ยายเคยพูดโอ้ยฉันรักเธอ คำว่ารักเธอนี่อาจจะมีหลายหลายวิธีการ นะบางคนอาจจะบอกโอ้ยฉันรักเธอพูดจาไพเราะแต่บางคนอาจจะฉันรักเธอแต่ฉันพูดตรงๆแน่สองคนมาอยู่ด้วยกันถ้าไม่เข้าใจตรงกันก็ ผิดหวังกันไปแล้วนะคะไม่ยอมรับว่าโอ้คนนี้พูดแบบนี้คนนี้พูดแบบนี้เพราะฉะนั้น เราจะต้อง ฟังให้รู้ตามที่ยายพูดแล้วก็ดูทีนี้ดูให้รู้นะคะดูเข้าไปรู้ที่จิตใจของเราบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะรู้ยังไงรู้ความคิด บางคนบอกว่าเห็นยังไงเห็นความคิดเพราะฉะนั้นเราต้องได้ฝึกดูนะคะทีนี้เราต้องได้ฝึกดูฝึกรู้อย่างเช่น คำว่ารู้ คำว่ารู้ คือจิตใจของเรานี่มันไม่มีรูปร่าง จิตใจความรู้สึกนึกคิดมันไม่มีรูปร่างแต่มันแสดงอาการให้เราเห็นได้มันไม่ใช่สุดวิสัยที่เราจะเห็นได้ เมื่อก่อนนี้เราอาจจะดูอย่างเช่นดูหนังเนี่ยเราก็สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้โอ้ยหัวเราะชอบใจร้องไห้ ไปตามเรื่องราวที่เขาสมมุติแต่เราไม่เห็น จริงๆไม่รู้จริงๆว่ามันผุดขึ้นยังไงมันผุดยังไง คือ เราดำเนินชีวิตแบบเป็นขันธ์ห้าไปหมดเลยเราจึงไม่เห็นความจริงของขันธ์ห้า นะคะ ในชีวิตเรารู้นะคะว่าอันนี้เป็นรองเท้าอันนี้เป็นกระเป๋าอันนี้เป็นหนังสืออันนี้เป็นบ้าน อันนี้เราแยกออกแต่ในจิตของเราน่ะในจิตใจของเราในอาการประกอบจิตของเรานี่เราไม่แยกเขา เรามั่วไปหมดเลยว่านี่ของฉันทั้งหมดกายนี่ก็ของฉัน นะคำพูดกับฉันพูดฉันชอบฉันกิน มันเป็นฉันไปหมด มันก็ไม่ผิดนะคะเมื่อมันทุกสิ่งทุกอย่างเราเป็นคนทำเองเราเป็นคนรู้เองเราเป็นคนคิดเองเราเป็นคนร้องไห้เอง เราเป็นคนดีเองดีใจเอง มันก็ไม่ผิด มันก็ไม่ผิดเพราะมันเกิดที่ตัวเรา แต่ปัญหาของเราก็คือเราจะให้คนอื่นเป็นเหมือนเรานี่แหละ นะทีนี้ถ้าเราฝึกดูเรื่อยๆฝึกดูฝึกดู มันจะเห็นชัดเจนเลยว่า มันเป็นคนละส่วนร่างกายนี่ก็โอ้ เฉพาะร่างกาย นั่งอยู่นี่ก็เป็นร่างกาย นะ นี่ร่างกาย จะบอกว่าร่างกายเราก็ร่างก็ว่าไปก่อนก็แล้วกันนะ พอเรารู้ทั้งหมดแล้วมันจะเป็นเอง ว่าโอ๊ยร่างกายเดี๋ยวมันก็ตาย มันยืมมาจริงๆ ก็ฟังต่อๆไปเรื่อยๆแล้วมันจะอ๋อตอนไหนนะคะอ้าวตอนนี้ให้เป็นร่างกายของเราจริงๆนี่แหละ ทีนี้เราก็รู้นะรู้ภายนอกรู้หมด รู้ยายรู้เสียง อันนี้รู้ไม่มีปัญหา คิดทีนี้ คิด การคิดก็อย่างเช่นเราคิดในใจคิดชื่อของเราในใจ คิดชื่อของเราในใจ มันไม่มีปัญหานะคะ การคิดแบบนี้มันไม่มีปัญหา มันเป็นการคิดพื้นๆคิดเพื่อดำเนินชีวิต คิดทำนั่นคิดทำนี่ แต่มันจะมีปัญหาทันทีเมื่อความคิดขัดแย้ง ตรงนั้นแหละเรียกว่าหลงแหละทีนี้ ต่างคนต่างหลงกูถูกมึงถูก ฉันถูกเธอถูก หล่อนผิด ฉันผิด นี่แหละคือความทุกข์ที่มันจะเกิดขึ้นตรงที่เราหลงในสิ่งที่เราคิดนี่เอง นะคะ เพราะฉะนั้น เราจะต้องฝึกดูให้เห็น ฝึกดูให้รู้ ถ้าบางคนใช้คำว่าเห็น เอ๊ะมันเป็นตัวยังไง ก็จะงงนะใช้คำว่ารู้ก็ได้ แต่รู้จริงๆ รู้จริงๆ เห็นจริงๆนะซึ่งการปฏิบัติที่จะให้รู้จริงเห็นจริงนี้ จะต้องอยู่ในสถานการณ์นะคะสำหรับตัวยายเองเห็นอยู่ในสถานการณ์จริง นะเห็นความคิดที่มันเถียงทะเลาะมันเอา ความคิดของตัวเองเนี่ยว่าฉันน่ะถูกนะ ความคิดน่ะที่ว่าฉันถูกนะมันถูกนะขณะที่เราคิด แต่มันมีตัวหนึ่งนะคะในเรื่องของความคิดที่เรายายเจอก็คือ มันเป็นภาษาสมมุติ ที่เอามาเกี่ยวข้อง ภาษาต่างๆนี่แหละเราบอกกันนะว่า เธอทำอย่างนั้น เธอทำไอ้นี่ เธอพูดแบบนั้น เธอพูดแบบนี้ แต่เวลาทำออกมาผลงานออกมามันไม่ตรงกับที่เราคิด นี่คือความแตกต่าง การให้ความหมายของภาษา การหลงภาษามันก็เลยเกิดความขัดแย้ง เกิดความผิดพลาด เกิดการก่อให้เกิดความทุกข์นะคะ ความคิด ขอให้ดูให้เห็นความคิด เราคิด ทีนี้ เมื่อคิดแล้วความรู้สึก อันนี้น่าจะชัดเจน ว่าเราเกิดความรู้สึกอย่างไร แต่ก็มองให้เห็นก่อนว่า ความรู้สึกเนี่ยมันเกิดที่ตัวเรา เกิดจากที่เราคิดนะคะ ถ้าเราไม่ได้คิดอะไร เราไม่ได้กังวลอะไร ความคิดมันก็จะนิ่งๆอยู่อย่างนั้น เขาพร้อมที่จะทำหน้าที่ เมื่อไหร่ที่มีขัดแย้งมีความโวยวายเขาจะตอบสนองทันทีนะคะ ถ้าไม่พอใจเขาก็จะตอบสนองทันที นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกดูให้เห็นความคิด แล้วเราก็จะเห็นความรู้สึกตามมา ความรู้สึกตามมา ค่อยๆดูให้ละเอียดไปทีละเล็กทีละน้อย นะสุดท้ายเราก็จะเห็นความจำนะเราจะเห็นความจำที่เราจำว่า ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วในความเชื่อในความ รู้ในความจำในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจำมานะแล้วมันก็จะผุดปั๊บทันที ผุดขึ้นมาทันทีเหมือนเราไปสั่งส้มตำปลาพอแม่ค้ายกมาส้มตำปูมาเรารู้ทันทีเลย feedback ทันทีโมโหทันทีไม่พอใจทันที แต่ถ้าเราฝึกดูทีละนิดทีละนิดเราก็จะเห็น นะคะ ซึ่ง ความผิดพลาดก็ เกิดขึ้นได้บางทีเขาอาจจะยกมาผิดโต๊ะ ก็ได้นะคะเขาอาจจะยกให้โต๊ะหนึ่งเราอยู่โต๊ะสองเขายกมาไม่เป็นไรขอบคุณแต่ถ้าเรายอมรับความผิดพลาดว่ามัน ผิดพลาดได้ นะเราก็ให้อภัยมองเป็นกลางนะคะเราไม่เข้าข้างตัวเองว่าฉันสั่งแล้วต้องได้เพราะว่าเราก็เคยผิดพลาด นะเมื่อเราสังเกตเห็นความคิดของเราเห็นความจำของเรานี่มันผิดพลาดได้ ในภาษาสมมุติในความจำของแต่ละคน เราก็จะให้อภัยตัวเองและให้อภัยคนอื่นไปโดยอัตโนมัตินะคะถ้าเราเห็นชัดเจน ของความไม่เที่ยง นะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะต้องดูก็คือ ดูกายให้รู้ ในส่วนที่รับ ว่าอะไรบ้าง ดูจิตผู้รู้ ดูอาการประกอบจิตก็คือความคิดความจำความรู้สึก แล้วก็ความไม่เที่ยง นะความไม่เที่ยงเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนนั่นเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนนี่และภาษาสมมุติ นะคะภาษาสมมุติที่เอามาใช้ความผิดพลาด ในการใช้ภาษาสมมุติในการให้ความหมาย ของภาษาสมมุติเพราะฉะนั้นแล้ว เราจะต้อง ยิ้มแย้ม นะเราจะต้องยิ้มแย้ม ยกมือไหว้เพื่อที่จะฝึกให้เรา ไม่หลงตัวเองไม่หลงยึดว่าตัวเอง ถูกทุกอย่างเราให้เกียรติคนอื่นก็คือเรายกมือไหว้ เรากล่าวคำว่าสวัสดีเปิดเผย เป็นการเปิดไมตรีรับไมตรีต่อกันนะคะขอบคุณค่ะ นะ เป็นการขอบคุณเป็นการยอมรับเป็นการมีน้ำใจไมตรีเป็นการแบ่งปัน นะคะ แบ่งปันมีน้ำใจแบ่งปันขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอโทษครับขอโทษค่ะขอโทษก็หมายถึงเรายอมรับผิดในความผิดพลาดของเรามันอาจจะผิดพลาดได้หรือมีใครผิดพลาดกับเราเราก็ให้อภัยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรค่ะ เพราะเราก็เคยผิดพลาดไม่ใช่ว่าตอนที่เราผิดพลาดนี่อุ๊ยเราไม่ผิดเลยนะแต่พอคนอื่นผิดพลาดไม่ได้นั่นแสดงว่าเราไม่มีความเป็นกลางนะคะเราต้องเป็นกลางเราถึงจะมีความสุขได้ เพราะฉะนั้นแล้ว ตอนนี้เราจะเป็นเราทั้งหมดก็ไม่เป็นไร ขอให้ฝึกดูฝึกรู้ให้เห็นจริงๆที่ร่างกายของและจิตใจของเรา เมื่อเราเห็นความจริงแล้ว เราก็ค่อยๆเราจะค่อยๆยอมรับยอมรับยอมรับ จิตของเราก็จะค่อยๆเบาขึ้นเบาขึ้นไม่แบก ไม่แบกไม่จำไม่ยึด ในสิ่งที่เราจำมานะคะ ขอให้จำเอามาใช้เพื่อสร้างประโยชน์ให้เราเอง และสร้างประโยชน์ช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่น แล้วโลกของเราก็จะเต็มไปด้วยมิตรไมตรีต่อกัน เต็มไปด้วยความสุขนะคะ เมื่อเราเกิดมาเพื่อมีความสุข คนอื่นก็เกิดมาเพื่อมีความสุข ทุกคนต่างทำทุกอย่างเพื่อที่ให้มีความสุข เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างตัวเราให้มีความสุข สังคมรอบๆตัวเราให้มีความสุข มีแต่มิตรไมตรีต่อกัน เต็มไปด้วยความสุขนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่าน จงดำเนินชีวิตใหม่ไปในแต่ละวันด้วยการระลึกรู้ที่ร่างกายและจิตใจของเรา ให้เห็นตามความเป็นจริง ยอมรับความจริงได้ พบกับความสุขที่แท้จริง สงบ ปกติ อิสระและเป็นกลาง ทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ